สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมมะม่วงแรดนะคะ มะม่วงแรดนะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์ไทยแท้ๆเลยนะคะ ที่นิยมปลูกกันมาตามบ้าน หรือว่าปลูกเพื่อเก็บมาขายนะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณทวดแล้วค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะปลูกเพื่อรับประทานผลดิบค่ะ เพราะว่ามีรสชาติหวานมนเปรี้ยวนิดๆ ใครที่ชอบสับเป็นชิ้นๆนะคะ จิ้มกับพริกเกลือป่นน้ำปลาหวานนี่คือทีเด็ดมากค่ะ ส่วนผลสุกนะคะ จะไม่หวานฉ่ำมากนะคะ จะมีรสเปรี้ยวเจือปนเล็กน้อยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานรสหวานจัด มะม่วงแรดเป็นมะม่วงพันธุ์เบานะคะ เจริญเติบโตเร็ว มีลักษณะเป็นพุ่มค่อนข้างทึบ มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรค่ะ ลักษณะผลคือเป็นลูกกลมรี โตเต็มที่น้ำหนักเฉลี่ยจะประมาณลูกละ สามร้อย กรัมค่ะ ติดผลเป็นพวง หนึ่งถึงสาม ลูกนะคะ ในแต่ละพวงก็จะมีลักษณะที่แปลกคือ ด้านหลังผล ตรงกันข้ามกับโหนกผลด้านหน้ามีเนื้องอก ยาวออกมาคล้ายนอแรด จึงถูกตั้งชื่อตามลักษณะของผลนะคะ มะม่วงแรดนี่คือ ติดผลปีละครึ่งครั้งตามฤดูกาล ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและกิ่งตอนค่ะ ออกดอกติดผลในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาค่ะ และจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนมีนาถึงเดือนเมษายนค่ะ ลูกจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นลูกไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นลูกน้ำหนักเบาค่ะ ที่บ้านก็จะปลูกแค่หนึ่งต้นนะคะ แต่ตอนนี้ติดลูกเต็มต้นเลยค่ะ ต้นจะบางๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาทยอยกินไปด้วยค่ะ ญาติมาอย่างนี้ก็สอยฝากไปคนละถุงสองถุงเลยค่ะ ใครที่ชอบรสชาติของมะม่วงแรดปลูกไว้เลยนะคะ เพราะปลูกง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ รดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองค่ะ ลองหาซื้อมาปลูกกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ